ถ้าสดเนี่ยก็อร่อยไม่ใช่ไม่อร่อย แต่ว่ารสชาติจะสู้ปลานิลและปลาหมอเทศไม่ได้
มันใหญ่สุดได้เท่าไหร่อะพี่น้ำหนัก
ครึ่งโลในบ่อเนี่ยครึ่งโล เอาปลานิลแบบใหญ่ๆอ่ะ
โอ้ย แหมอยากได้แห่สักอันจัง <laughs> ต้มไว้นี่
แล้วทอดในของเลย มีแห่เล็ก แต่กินนะกินปลาสดอะอร่อย ปลาสดของสดยังไงก็อร่อยคือว่า
แต่ในเนื้อมันมีก้าง
หน้ามันโหนก
มันไม่ผสมข้ามสายพันธุ์นะ
หนึ่งสองสาม
เท่านั้นละในบ่อเหมือนกันตามบ่ออื่นก็ตัวเท่านั้นนะ
ไอ้ตัวนั้นน่ะคือตัวกำไร
ถ้าสดเนี่ยก็อร่อยไม่ใช่ไม่อร่อย แต่ว่ารสชาติจะสู้ปลานิลและปลาหมอสู้ปลาหมอเทศไม่ได้ นะปลาหมอเทศอร่อยกว่าปลานิลปลานิลอร่อยกว่าปลาคางดำนะครับ แต่ถ้าสดก็คนไม่รู้เนี่ยทานก็นึกว่าปลานิลนั่นแหละ การกินเนี่ยได้ฮะก็จริง ๆ แล้วก็ส่งไปภาคอีสานทำปลาป่นปลาล้าน้ำปลาอะไรเนี่ยมันต้องไปทำให้ทุกชนิด นะต้องทำให้หลากหลายปลาป่นปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่เลย นะครับ แต่ว่าการเอาไปเนี่ยก็ต้องทำให้มันแน่ใจว่าไข่มันเนี่ยจะต้องไม่หลุดรอด ขณะนี้นะฮะตอนนั้นเราบอกว่าแค่4อำเภอ4อำเภอ2จังหวัดเนี่ยเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยไม่เท่าไหร่ นะก็จะอยู่ผมมองว่าไม่กี่ร้อยล้าน แต่มาขณะนี้มันไปทั้ง รอบอ่าวไทยแล้วเนี่ยผมว่าเป็นหมื่นล้าน ค่าความเสียหายนะครับ น่าจะถึงขนาดนั้น
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ